ก่อนอื่นเราให้ความสำคัญไปที่หุ้นของการบินไทยครับเดี๋ยวจะเห็นภาพกระดานชาร์ตชัดเจนนะครับว่าราคาปิดของตลาดหุ้นไทยวันนี้เองเนี่ยหุ้นการบินไทยปิดตลาดปีที่เท่าไหร่ฮะต้องยอมรับว่าราคานั้นปรับบวกขึ้นมาเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับคือหลายคนคาดหวังแหละว่าในเมื่อมีการฟื้นฟูกิจการมาแล้วสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติแล้วราคาหุ้นต้องขึ้นแน่นอนแต่ปรากฏว่าขึ้นแรงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ครับราคาปิดตลาดณขณะนี้นะครับ10บาท50 สตางค์ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานับนะครับนับจากวันที่หุ้นของการบินไทยพักการซื้อขายไปแล้วก็มีการฟื้นฟูกิจการมาเป็นเวลา5ปีเนี่ย3บาท32 สตางค์ในขณะนั้นฮะถ้าเกิดนับจนถึงจุดสูงสุดภาคเช้านี้ที่11บาทนั่นเท่ากับว่าราคาหุ้นพุ่งขึ้นกว่า 231% ครับและถ้าเกิดนับจากการเพิ่มทุนของหุ้นที่ทำกันในช่วงก่อนหน้านี้ฮะที่4บาท48 สตางค์นั่นหมายความว่าหุ้นของการบินไทยนั้นพุ่งมากว่า 145% ในจุดนี้เองเนี่ยมุมมองการลงทุนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับนักวิเคราะห์ก็ให้คำแนะนำนะครับว่าการบินไทยนะครับกำไรปกติจะเพิ่มขึ้นเป็น 26,000 ถึง 28,000 ล้านเติบโตถึง 25 ถึง 27% ด้วยกันครับอัตราบรรทุกผู้โดยสารนะครับหรือว่า Cabin Factor ก็แข็งแกร่งราคาตั๋วโดยสารเฉลี่ยก็ดีขึ้นจากกลยุทธ์ Network Strategy ภาระดอกเบี้ยก็ลดลงนะครับจากการแปลงหนี้สินเป็นทุนคุณชัยเอี่ยมสิรินะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของการบินไทยนะครับหรือว่าบมจ.การบินไทยระบุว่าหุ้นไทยเนี่ยกลับมาเปิดทำการซื้อขายวันแรกเนี่ยดีกว่าคาดนะฮะวันหนึ่งนี้ก็ถือว่าน่าจะสามารถกลับเข้าสู่เซ็ต50ได้บริษัทยังคงกางแผนนะครับในการระดมฝูงบินนะครับให้ได้กว่า150ลำภายในปี 76 เพื่อผลักดันรายได้ทะลุเป้า 4 แสนล้านบาทตามเป้าหมายนอกจากนี้บริษัทจะเข้าร่วมโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานนะครับที่อุตภเปาโดยต้องยื่นข้อเสนอในสิ้นเดือนกันยายนคาดว่ามูลค่ารวมการลงทุนนะครับกว่า 10,000 ล้านบาทด้วยกันครับเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาตอนสถานการณ์โควิดถ้าเกิดเราจำกันได้คุณปั๊บตอนนั้นเองการบินไทยนะครับต้องมีการเร่งระดมฟื้นฟูกิจการอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าขายปาท่องโก๋ก็เคยมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีเรื่องของกระบวนการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนต้องมีการลดขนาดองค์กรแต่วันนี้ทะยานขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียวครับ
ครับ ต้องถือว่าการปรับโครงสร้างจากการเป็นรัฐวิสาหกิจสู่การมุ่งหน้าเป็นภาคเอกชนนะครับในการบริหารจัดการก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นลดการขาดทุนมีรายได้มีกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับอานิสงส์ในช่วงของการท่องเที่ยวครับหลังโควิดเป็นต้นมาการท่องเที่ยวก็ฟื้นคืนขึ้นมาด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาทำให้ตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนนะครับก็มีมุมมองมีคำแนะนำที่ดีต่อหุ้นของการบินไทยในช่วงนี้ครับ
ครับ ใช่ครับจากการบินไทยมาดูที่ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับในช่วงนี้เองหุ้นไทยเริ่มยืนเหนือ 1,200 จุดได้อย่างแข็งแกร่งนะครับก็ทำให้มีมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวข้องกับทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงหลังจากนี้วันนี้มีมุมมองของเซียนหุ้นนะครับอย่างคุณวัชระแก้วสว่างนะครับซึ่งเป็นนักลงทุนสไตล์ Hybrid Investor เนี่ยระบุว่าหุ้นไทยที่ทะยานขึ้นมานะครับช่วงนี้เองเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะครับในเรื่องของราคาที่จะปรับตัวลงแต่ว่าถ้าเกิดลงไปเนี่ย 1,050 จุดก็ถือว่าเป็นจุดที่รับแข็งแกร่งแต่ก่อนหน้านี้แม้จะลงไปแตะแล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะรักษาฐานไว้ได้การที่หุ้นไทยจะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะครับจะต้องยืนเหนือ 1,440 จุดให้ได้ก่อนนะครับถึงจะสามารถยืนยันขาขึ้นได้อย่างชัดเจน ขณะที่มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับคุณพิริยพงษ์พงวานิชนะครับซึ่งเป็นฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนเพื่อความมั่งคั่งของบัวหลวงเนี่ยระบุถึงมาตรการภาษีทรัมป์นะครับหลังจากนี้เนี่ยตลาดจะเข้าสู่โหมด Wait and See ชัดเจน ให้น้ำหนักที่ผลกระทบจริงของภาคการส่งออกภาคเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่จำกัด upside ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับมองตอนนี้เองเนี่ยเศรษฐกิจไทยคาดว่าการส่งออกจะช่วยหนุนได้เติบโตดีเล็กน้อยเป็นร้อยละ 1.5 จากเดิมที่คาดการไว้ร้อยละ 1.4 ท่ามกลางท่องเที่ยวที่ยังโตต่ำกว่าคาดแล้วก็ภาษีตอบโต้ที่ดีขึ้นการแข่งขันท่ามกลางการท่องเที่ยวที่โตต่ำกว่าคาดครับ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราทราบตัวเลขอย่างเป็นทางการที่ทางสหรัฐอเมริกาจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศไทยนะครับที่ร้อยละ 19 ทำให้ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ออกมาตอบรับนะครับโดยมีแนวโน้มครับที่จะปรับเพิ่มประมาณการเติบโตของประเทศไทยนะครับในฝั่งของ GDP นอกจากนี้เนี่ยในช่วงของวันที่ 27 สิงหาคมนี้ก็จะมีการผลักดันกฎหมายนะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยเดินหน้าเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคครับ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยต้องการปัจจัยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจใหม่ๆซึ่งเรื่องเศรษฐกิจนะครับการเงินก็ดีก็เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มพลังการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรัฐบาลจึงมองเห็นความสำคัญของธุรกิจภาคการเงินที่จะเข้ามาลงทุนในไทย จากต่างประเทศแต่ก็มีข้อจำกัดนะครับในช่วงที่ผ่านมาทำให้เงินลงทุนส่วนนี้มองข้ามประเทศไทยไปรัฐบาลจึงมีนโยบายออกกฎหมายที่จะอำนวยความสะดวกและสร้างแรงดึงดูดใหม่เพื่อเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งใหม่ในภูมิภาคเชื่อมต่อกับภูมิภาคเดิมๆให้เป็นเม็ดเงินนะครับเข้ามามีส่วนพัฒนาเศรษฐกิจไทยโดยจะเสนอร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจการเงินเข้าสภาวันที่ 27 สิงหาคมนี้ นอกจากนี้กระทรวงการคลังก็ยังคาดว่าหลังไทยได้ดีลการค้ากับสหรัฐที่ร้อยละ 19 ซึ่งส่งออกเราไม่ได้เสียเปรียบคู่แข่งในภูมิภาคน่าจะทำให้หลายหน่วยงานปรับ GDP ขึ้นในปีนี้ส่วนมาตรการการเยียวยาผลกระทบนะครับรัฐบาลก็จะทยอยพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องของซอฟท์โลนที่เตรียมจะเสนอเข้าครม.ในช่วงเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันครับ
ใช่ครับเรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยเมื่อปัจจัยที่เคยกดดันอย่างภาษีทรัมป์คลี่คลายไปนะครับแนวทางหลังจากนี้นั่นก็คือความชัดเจนในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐนะครับจะมีการผลักดันชุดมาตรการต่างๆออกมา ทั้งการรับมือนะครับภาษีที่เพิ่มขึ้นการผลักดันเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการเงินใหม่ๆรวมถึงพรบ Financial Hub นะครับที่ตอนนี้เดินหน้าช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการผลักดันการแก้กฎหมายการผลักดันกฎหมายในจุดนี้เลยครับ
ครับนอกจากนโยบายนะครับในระยะสั้นเรื่องของการรับมือผลกระทบจากภาษีการค้าแล้วระยะกลางระยะยาวครับรัฐบาลก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยมองว่าจะใช้เม็ดเงิน 157,000 ล้านบาทที่มีการอนุมัติไปแล้วเหลืออยู่ประมาณ 42,000 ล้านบาทครับรัฐบาลจะสามารถปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับของคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกันครับ
เราเห็นโอกาสและเห็นเม็ดเงินตรงนี้ว่าจะมีการเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น จึงได้มีการเขียนพรบขึ้นมา ร่างพรบขึ้นมาเป็นพรบ Financial Hub หรือพรบศูนย์กลางทางการเงินนะครับ เพื่อ การันตีความสามารถในการแข่งขันของประเทศในเรื่องของภาคการเงินให้ได้นะครับพรบ Financial Hub จะมีการ สร้างหน่วยงานขึ้นนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ชื่อว่า OSA ในการดูแลในการที่จะสร้าง Ecosystem ต่างๆในการที่จะสนับสนุนภาคการเงินให้เกิดการน่าดึงดูดในการลงทุนของต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนะครับดูแลทั้งการกำกับดูแลอะไรต่างๆดูแลทั้งทางการส่งเสริมการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นน่าดึงดูดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ย้อนมาดูแนวทางการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนกันบ้างนะครับถ้าเกิดจำกันได้ช่วง 2 ปีก่อนหน้านี้คุณปั๊บคดีของหุ้นมอฮะตอนนั้นเองเนี่ยก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อเรื่องความเชื่อมั่นแต่ว่าณขณะนี้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถดำเนินคดีนะครับนำเงินคืนมาได้กว่า 4,500 ล้านบาทมาให้ยังหลักทรัพย์ 10 รายนะครับแล้วก็มีการเรียกค่าปรับอีกกว่า 226 ล้านบาทนำส่งรายได้คืนแผ่นดินครับ ย้อนกลับไป 2 ปีก่อนถือว่าเป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมกับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบชก.นะครับและสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยหรือว่า ESCO แถลงความคืบหน้าสำคัญในการดำเนินคดีหุ้นมอรีเทิร์นหรือว่าหุ้นมอนะครับแบ่งเป็น 3 สำนวนนั่นก็คือข้อหาฉ้อโกงอ้างยี่และสร้างราคาหุ้นหรือว่าปั่นหุ้นกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งกลุ่มคนที่วางแผนกลุ่มคนที่สนับสนุนหรือว่าคีย์คำสั่งซื้อขายและกลุ่มบัญชีซื้อขายที่ปั่นหุ้นซึ่งส่วนนี้มีผู้ต้องหามากที่สุดครับคดีฉ้อโกงนะครับศาลมีคำสั่งคืนหรือชดใช้ทรัพย์สินให้บริษัทหลักทรัพย์ผู้เสียหาย 10 รายรวมมูลค่า 4,500 ล้านบาทคดีอ้างยี่ 129 ล้านบาทจะคืนให้บริษัทหลักทรัพย์ 10 รายเช่นกันส่วนคดีปั่นหุ้นนะครับเป็นมาตรการทางแพ่งมีมูลค่าความเสียหาย 226 ล้านบาทและเรียกค่าปรับให้เงินตกเป็นของแผ่นดินและเพื่อกันเหตุเกิดซ้ำนะครับทางสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยหรือว่า ESCO นะครับได้มีการจัดตั้ง Security Data Exchange Platform หรือว่า SDEP เพื่อให้บล.นั้นรู้ข้อมูลลูกค้าที่มีความเสี่ยงต่างๆคาดว่าจะเริ่มภายใน 1 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับถือเป็นอีกหนึ่ง Case Study ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ทางการเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมากเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นผู้ลงทุนให้กลับคืนมาคุณปั๊บครับ
ครับจะเห็นว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่อยู่ในกระแสสังคมเพราะว่ามีมูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า 4,500 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือเป็นการสะท้อนครับการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทำให้ล่าสุดเนี่ยคดีนี้ก็มีความคืบหน้าขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สะท้อนทำให้เกิดความมั่นใจในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับหลากหลายหน่วยงานได้เรียกว่าผนึกกำลังกันเลยนะครับทั้งภาคของตลาดทุนก็ดีทางภาคของกฎหมายก็ดีอย่างผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะครับคุณอัศเดช คงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยท่านก็บอกว่าจากคดีหุ้นมอนะครับการป้องกันการกระทำผิดในอนาคตตลาดหลักทรัพย์ได้มีการยกระดับปรับปรุงเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องหลายด้านนะครับอาทิมาตรการ Auto Pause นะครับรายหลักทรัพย์มาตรการ Minimum Resting Time การเปิดเผยข้อมูลหลักทรัพย์ที่วางเป็นประกันการชำระหนี้ในบัญชี Margin ตลอดจนการเปิดเผยข้อมูลผู้ลงทุนที่ส่งคำสั่งซื้อขายไม่เหมาะสมแก่บริษัทหลักทรัพย์สมาชิกทุกรายเป็นต้นครับ
มติศาลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นผลสำเร็จอันหนึ่งที่ได้หลาย ๆ หน่วยงานของทางภาครัฐและตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเข้ามาร่วมกัน ดำเนินคดี กับผู้ที่ทำให้ตลาดทุนของเราเนี่ยเสียภาพพจน์เสีย trust and confidence ได้นะครับก็เป็น เรียกว่าสำคัญจุดสำคัญอันหนึ่งแต่ที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเคสนี้ขึ้นมาเนี่ยทางภาคตลาดทุนก็ได้บทเรียนกันเยอะ ก็นำบทเรียนนั้นๆเนี่ยมาพัฒนาปรับระบบหลาย ๆ ระบบ ปรับกฎเกณฑ์หลาย ๆ กฎเกณฑ์เพื่อรองรับให้เกิดเคสอย่างนี้ขึ้นได้อีก
ไปดูความคืบหน้าล่าสุดกันต่อนะครับเรื่องของภาษีการค้าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดียนะครับในสัดส่วนอยู่ที่25%โดยมีเหตุผลนะครับก็เรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตรที่ทางอินเดียเนี่ยยังคงยืนยันนะครับปฏิเสธไม่ยอมนำเข้าสินค้าจากสหรัฐแล้วก็มีแรงกดดันเพิ่มเติมด้วยจากการที่ผู้นำสหรัฐไม่พอใจนะครับในประเด็นที่อินเดียยังคงมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียครับล่าสุดคุณสตีเฟน มิลเลอร์รองหัวหน้าคณะทำงานประจำทำเนียบขาวออกมาระบุนะครับว่าการที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียเท่ากับเป็นการช่วยจัดหาทุนทำสงครามในยูเครนโดยการแสดงความเห็นดังกล่าวก็มีขึ้นในขณะที่สหรัฐกำลังเพิ่มแรงกดดันให้กับอินเดียยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมิลเลอร์ก็ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดอย่างชัดเจนคือไม่อาจยอมรับได้ที่อินเดียจะยังคงจัดหาเงินทุนในการทำสงครามครั้งนี้ด้วยการซื้อน้ำมันจากรัสเซียและแทบจะขึ้นอยู่กับซื้อนะครับในระดับเดียวกันกับจีนเลย ถ้อยแถลงนี้ถือว่าเป็นคำวิจารณ์ที่รุนแรงที่สุดจากรัฐบาลของทรัมป์ที่มีต่ออินเดียแม้ว่าอินเดียจะเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็ตาม ด้านสถานทูตอินเดียประจำกรุงวอชิงตันก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆแต่แหล่งข่าวรัฐบาลอินเดียก็ยืนยันนะครับเมื่อวันเสาร์ที่2สิงหาคมว่าอินเดียจะเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปแม้จะเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐโดยคุณทรัมป์นะครับก็บอกว่าเขาต้องการให้ข้อตกลงสันติภาพนี้เกิดขึ้นภายในวันที่8สิงหาคมนี้นะครับซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ
ถือว่าอินเดียเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะฮะ 25% ขณะที่คู่ค้าสำคัญคู่แข่งสำคัญในเวทีตลาดโลกชาติใหญ่ในยุโรป
ครับ
15% นะฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ 15% จีนอยู่ระหว่างการเจรจาแต่ว่าณตอนนี้พอมีสินค้าที่เกี่ยวโยงกับทางรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นการบ้านหลักที่ต้องถือว่าต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะฮะถ้าเกิดจะดึงดีลให้สามารถกลับลงมาต่ำกว่าเรทที่เคยได้รับได้ตรงนี้ฮะ
ใช่แล้วครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันช่วงนี้ล่าสุดทางกลุ่ม OPEC Plus ครับออกมาประกาศเตรียมจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในตลาดโลกนะครับให้ปรับตัวขึ้นมาครับประมาณ 547,000 บาร์เรลต่อวันโดยจะมีผลตั้งแต่เดือนกันยายนนี้โดยหลังจากการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางกลุ่ม OPEC Plus ครับซึ่งประกอบไปด้วยชาติพันธมิตรที่มีสมาชิก8ประเทศออกมาประกาศปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดกลับคืนมาท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความไม่แน่นอนด้านอุปทานน้ำมันของรัสเซีย OPEC Plus ก็ระบุในแถลงการณ์นะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ OPEC Plus ตัดสินใจปรับเพิ่มกำลังการผลิตก็เนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและสต็อกน้ำมันที่อยู่ในระดับต่ำด้าน Goldman Sachs คาดว่าราคาน้ำมันเบรนท์นะครับจะอยู่ที่ 64 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้และขยับลงมาอยู่ที่ 56 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงปีหน้าครับ
ส่วนแต่ละประเทศที่โดนการประกาศภาษีตอบโต้ของทางโดนัลด์ทรัมป์ไปแล้วเองเนี่ยแม้จะมีประเทศที่ได้เรทที่ถือว่าไม่สูงมากอย่างญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าก็ยังคงต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าณขณะนี้เองผู้ประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มยานยนต์นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าแนวทางการจัดเก็บภาษีที่เกิดขึ้นนะครับจะนับรวมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าหลักของประเทศหรือไม่ครับ นายกรัฐมนตรีชิงรุอิชิบะของญี่ปุ่นนะครับเปิดเผยว่ารัฐบาลกำลังจะทำงบเพิ่มเติมเพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากกำแพงภาษีของสหรัฐความเคลื่อนไหวนี้นะครับมีขึ้นท่ามกลางอนาคตการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ยังเปราะบางเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแม้ข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐที่เพิ่งบรรลุไปเมื่อเดือนก่อนจะช่วยลดภาษีสินค้าญี่ปุ่นได้ในที่สุดแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่ากำแพงภาษี25%สำหรับการนำเข้ารถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักจะถูกปรับลดลงเมื่อใดและหากรัฐบาลตัดสินใจเดือนหน้านะครับคาดว่าจะมีการยื่นร่างงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อใช้ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อที่ประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญในเดือนกันยายนนี้นักวิเคราะห์ก็คาดนะครับแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้อาจมีมูลค่า 10 ล้านล้านเยนหรือ 67,000 ล้านดอลลาร์นะครับก็จะทำให้รัฐบาลมีการก่อหนี้เพิ่มและทำให้งบประจำปีนี้สูงเป็นประวัติการณ์ถึง 115.5 ล้านล้านเยนด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าแม้จะโดนน้อยแต่ก็ต้องจัดเตรียมงบกันอย่างเต็มที่เพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ
ครับต้องบอกว่าตอนนี้ผู้กำหนดนโยบายในญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจส่งสัญญาณชะลอตัวลงมาจากผลกระทบเรื่องของการค้าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามในเรื่องของนโยบายการเงินทาง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ออกมาบอกนะครับว่าจะยังจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วยพอเป็นแบบนี้นะครับทำให้ค่าเงินเยนช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความผันผวนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับคือเรื่องของดอกเบี้ยก็ต้องขึ้นนะครับเพราะเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นมาปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้ญี่ปุ่นถือว่ายังต้องเจอความท้าทายนะครับในเรื่องเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องกลับมาดูที่คุณทรัมป์กันบ้างนะครับข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนการประกาศตัวเลขของการจ้างงานที่ออกมาเนี่ยคุณทรัมป์เองก็ออกมาโจมตีนะครับปรากฏวันนี้มีความคืบหน้าฮะโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่า3
ครับ
สิงหาคมที่ผ่านมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะมีการประกาศแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดคนใหม่นะครับแทนเอเดรียนาคูเกอร์นะฮะที่ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ครบวาระในเดือนมกราคมปีหน้านะครับรวมทั้งแต่งตั้งหัวหน้าสำนักงานสถิติแรงงานคนใหม่ด้วยเชื่อกันว่าผู้ที่ได้รับเลือกจะต้องมีแนวคิดที่สอดประสานกับทรัมป์ในเรื่องการผ่อนคลายนโยบายการเงินส่วนการประกาศแต่งตั้งหัวหน้า BLS คนใหม่นั้นมีขึ้นหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยมีการปลดนะฮะเอริก้าแม็กเอนทราเฟอร์นะครับกรรมาธิการ BLS สังกัดกระทรวงแรงงานสหรัฐเมื่อวันศุกร์หลังจากที่กระทรวงแรงงานเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคนอกการเกษตรนะฮะที่อ่อนแอกว่าที่คาดการกันไว้ ทรัมป์บอกว่าเอริกาเนี่ยปลอมแปลงตัวเลขการจ้างงานนะครับแม้ว่าจะไม่มีการให้หลักฐานใดๆเกี่ยวกับการบิดเบือนข้อมูลดังกล่าวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง 16 ครับ